อืมดูสิอืมอืมได้เพื่อนใหม่ทิปได้เพื่อนใหม่รวยได้เพื่อนใหม่ เนาะ
ว้าวสวยจัง
อุ้ยแม่เปียวอุ้ย
ตัว
แม่เปียวอัดคลิปแล้วนะ
ว้าวเบอร์รี่ไม่ใช่เบอร์รี่
หลังจากที่เพื่อนกิฟได้อ้วกไปแล้วสองถุงนะคะ
โอ้
เดี๋ยวไปทิ้งตรงห้วยตองก็ได้
ไปทิ้งตรงขยะ
เราจะไปทิ้งตรงห้วยตองเหรอคะทิ้งห้างอีทิปตรงห้วยตองเหรอคะ
ตายสู
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ทิพย์เป็นอะไรคะพี่ว่า แม่ทิพย์อ้วก แม่ทิพย์อ้วก เขาค้อเขาใจ
เขาค้อหิวใจ
เขาค้อหิวใจจ้า สวยยังไงก็ไม่เท่าตาเห็นนะจ๊ะ ตอนนี้กี่โมงจ๊ะ มองผาสวย
วิวสวยมาทำไม ก็ไปทำ
หมอกเต็มไปหมดเลย กูมามุมนี้กูสิบกระจกลงไปมา นี่ มันเป็นอย่างนี้แหละเขาค้อเขาใจ
แม่ก็ไม่ได้เอาเสื้อมานะแม่ก็คิดว่ามันจะไม่หรอก
เขาค้อหิวใจเป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ
ให้ได้เน้นนั้น
ให้ได้แม่นั้นช่วยหิวใจของเธอ เพราะว่าเธออ้วกตั้งแต่ขึ้นน้ำหนาวมา
ว้า
ว้าย
เออเออกูจะเพียงหนีไปเซรีโอ
เป็นไงวันนี้สุดยอดอีหลีวะทางนี้
เราจะ
จังได้ก็ยังเป็น the best สำหรับกูอยู่
เลออะไรเนี่ยเลอบรัม เดี๋ยวจะกิน
เลบรุม
เดี๋ยวจะกินอยู่นี่
ตั้งหมอ
ไปกับพี่ส่งเขา
กินนี่หรือจะไปกินนู่น
อันนี้คืออะไรลงเตรียม
ลงเตรียมเอาไง
อ๋อตอนนั้นกูมาลงเตรียม
เอาไง
ตักหมอไม่ใช่เหรอนี่ตั้งหมอได้นี่
ต้องมองมันเต็มไปจอดไปเอา
อ๋อไป
เอาไปจอดไป
กูแบกยังไงวะตอนนี้ แล้วก็
อืมลงเตรียมสุดขอบฟ้าไง
ก็มา ก็มากลับรถเฉยๆค่ะ
เออ ไม่ได้แล้วเย็นตรงนี้ก็เป็นผู้บุก
เป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม กูเคยมาลงแล้วมันก็
เอ้ยมีลอตเตอรี่ด้วย
ไปปีโนดีกว่า
เออไป
ถ้ามันเป็นวิวที่สูงที่สุด
ใช่ คิดว่า
เจียเจียยี่
แต่รสชาตินี่อัวไม่รู้นะคนเด้
ไม่ถ้าถ้าเป็นของ
มีอัวมีเออได้มาตักหมอ
ถ้าเป็นโรงเตรียมจริงๆอะโรงเตรียมสาขาหนึ่งมันก็จะอยู่ตรงทางไปพิษโลกใช่ไหมมันก็โอเคอยู่กับข้าว
อืม
อุ้ยดูวิวสวยมาก
มึง เร็วๆรีบซื้อที่ไว้ตรงนี้แหละ
กูขอเงินเนี่ย
เออ
ออกกันก็สูง
กูมีสองบาทนี่
ผู้ละบาทสองบาทนั่นสิได้ดอกแจ็คเสี่ยวหนึ่งอุ้ยมึงดูดิมึงดูเขามาเขามาตั้งแคมป์กันสิ
เอามาไว้มาปีละครั้ง อืม
เปล่า
เอาเสียงออก
อี
อ๋อตอนแรกเราจะมาพักกันตรงนี้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่
ก็ของก็ของปิโนลาเต้ได้นี่ของปิโนนะนี่
เหรอ
อ๋อ
เออใช่ประจำโรงแรมใช่ใช่ใช่
อ๋ออีตึกนี้ของปีโนไงตึกเนี้ย
เออ
อุ้ยนี่ไง
ของปิโนนะ
เนี่ยล่ะไอ้ที่เป็นรีสอร์ทเราอยู่ตรงนี้
ทางนี้ทางซ้ายไหม
รีสอร์ทนี่ไงนี่ไงปิโนลาเต้นี่
อ๋อนี่ใช่ใช่
อุ้ยของกินซะมาลายแต่ว่ากูหิวแล้วแหละ
นี่ไง นี่ไง พี่นายที่ใจ
เราจอดรถได้ที่ไหน
ตรงที่แคบนี่
ตรงนี้หนึ่ง
จอดตรงนี้หรือจอดฝั่งนู้น
ฟังนี่
ที่ข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็มี
ฟังทีบ่เห็นแล้ว
จอดข้างล่างข้างล่าง
อืม
เอาจอดข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อมันมีสองชั้น
จอดตรงนั้นอ๋อไม่ไม่ไม่ดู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 ไปทางนู้นก็ได้
ได้ได้ได้
มันจะหวิดไหมล่ะมึง
ได้บิดบิดบิดอยู่
พี่บอกเปียวว่ายังไง
มันบิดอยู่มันบิดอยู่
เออนี่เราลงไปทางนี้ก็ได้
เป็นไง
เป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม
อุ้ยสั่งน้ำซุปมาสดร้อนๆอันนี้คนช่วง อืม
ก็ไม่
ว้าว
เอาจอดนี้ได้เหรอ
เป็นไรนะเธอกูว่าไม่ได้ กูว่ามันไม่ได้
ได้ไม่กูจอดแล้วก็จอดกูจอดอ่ะ
เอาเลยไหมมึง
จอดแล้ว
เดี๋ยว
ก็จอดเนาะ
เออจอดก็จอด
บอกว่ากูจอดกูจอดแล้ว
กูถ่ายรูปก่อน
ด่ากูก็ออกไป
อืมสวยแม่ง <laughs> สวยชิบหายอ่ะ
เดี๋ยวที่การจอด ด่าออกอ่ะ
ในขณะที่เพื่อนกำลัง วุ่นอยู่กับการดักออกของรถนะคะ
อุ้ยของเขาก็ที่ผู้หญิงผู้หญิงเหมือนกันกับเรา
อืมอีแก๊งที่มันแต่งหน้ากับกูหรือเปล่าวะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้โอ้แต่ทำไมเขามีผู้ชายขับรถให้
เออเขามีผู้ชายขับรถให้รับสมัครนะคะ เขาค้อเข่าใจ ปิโนแลต มากับเอวาค่ะ
ไม่มากับเอมาค่ะ
มากับเอวาค่ะบ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายค่ะ หนาวมากเลยค่ะ
บ๊ายบายใส่กล้อง น่าจะถ่ายรูป
อ่ะเอาใหม่
นี่ไงนี่ไงดูเนี่ย
บ๊ายบายให้กล้องค่ะ ไหนชูชู ชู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 โอ้ชูชูก็เป็นแล้ว
ช่วยไหม ว้ายเล็บดำจังเลยลูกสาวแม่ ว้ายแม่เพิ่งดูเล็บไม่เป็นไรแต่แม่ตัด
เฮ้ยหนาวจังเลย โอ้โหไม่เท่าตาเห็นอีกแล้วกู สมาหลายแปดแสนพี่น้องพี่น้อง ป้าคนแปดแสนพี่น้อง ทำไมคนมันเยอะขึ้นเนี่ย Happy Birthday
ขอบคุณ
กทแปดสองสี่เก้านะจ๊ะ
ไหนถ่ายเบอร์รี่ด้วยสิแม่เปียถ่ายเบอร์รี่ด้วยสิ
ถ่ายเบอร์รี่ด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่
เอาพี่ว่าบอกก่อน Happy Birthday ค่ะก่อนเลยพี่ว่าเลย
Happy Birthday อาออฟอ่ะบอกก่อน
เอาพูดด้วยค่ะ
Happy Birthday
พูดดังๆสิลูก
ขอดังๆ
เออ
To you เอาใหม่เราพร้อมกันหนึ่งสองสาม Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
โอเคค่ะ
โอเคตบมือนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ พี่วาเรากำลังจะไปไหนนะคะ
ทำไมอ้วนจังวะ
เราจะไปกัง
เอาไหนล่ะ
พี่วาเราจะไปไหนกันนะคะ เราอยู่เขาค้อ
จาจะคือว่าออกไป อ๋อจาไม่เห็นมันไม่เห็น พ่อกูถอยออกมา
เรากำลังจะไปกังหัน ลม ทางไปกังหันลมจริงเลย
ใช่ใช่ใช่
เราค้นพบเส้นทางใหม่นะคะท่านผู้ชม
อ๋ออ๋อพาไปไหนเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังค้นพบเส้นทางใหม่
อีกสองร้อยเมตร
คนพบเส้นทางใหม่ๆอีกแล้วเหรอเนี่ย
เป็นไปได้
ทำไมมันเป็นขี้หินแหกอย่างนี้เนี่ย
โอ้พี่วายดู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 พี่วายเห็นวิวไหมคะ
ว่าหลับแล้วค่ะ
ไม่เห็นเห็นแต่ดินแดงเนี่ย
ว่าหลับแล้วทวนทวนเลยอ่ะ
อ๋ออะไรมันไงทวนๆเนี่ยอ๋อ
กินขนมลูกกัน
ทางงามๆไปไม่พาไปแล้วเนี่ยดูอะไรเนี่ย
อย่างวะ
รถก็คันสีขาวเนี่ย
หลับรถไม่เป็นไปได้
กับรถมันเป็นไปได้
ให้ทวนทวนเลย
โอ้ทางไปกังหันลมมาเนี่ย
อืม
อะไรเนี่ย
หิวข้าวอ่ะอะไรแดก
เอาแค่รถมาเกตแล้วเนี่ย
ไอ้ตัวในทางสมีมันอย่าง
กังหันลมเขาค้อนะคะ
แล้วมันเลี้ยวซ้ายเขาคอ
ด้วยค่ะ อะไรเนี่ยอ๋อ
โอ้ว้าว
ทางไปกังหันลมนะคะดูเอากังหันกังหันเสียไปใส่หรอหัน
เออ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 
เห็นอยู่แบบแบบหัน
เจอดูแค่นั้นแหละ
ผู้ใดพาขึ้นมาทางนี้สูง
โอ้ย
แล้วเราขับรถทะลุไปทางนู้นเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมต้องกลับทางเดิม
ได้อยู่ดิ
ได้ไหม
เอ้าติ
อันนี้ไม่รู้
โอ้ยบ่บ่เคยมาทางนี้มาเจอแหลก
ก็นั่นแหละไม่เคยมา
โอ้คนพบเส้นทางใหม่ๆ
ขอบคุณนะคะที่พามาเปิดประสบการณ์
เออเอา ลาดปูนสองร้อยเมตร <laughs> โอ้ยอบตงบเบิดโอ้โอ้โอ้
โอ้ หลุมหลุมหลุมพี่ว่าหลุม พี่ว่าหลับแล้วเหรอลูก
พี่ว่าพี่ว่าหมูแล้ว
พี่ว่าดูรถใหญ่อะไรมาหนูหนูรถอะไรคันใหญ่จังเลย
โอ้โหทางไปกังหันลมนะคะ นี่ค่ะกังหันลมพัดวีวีอยู่ค่ะ โอ้ย โอ้ย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มันเคยมันเคยมาทางหนีบ่นี่มันคือพาเขามาทางผี
พี่ว่าเห็นการขนลมยังคะ ใหญ่ไหมคะลูก ฮะ จำไม่ได้เลยเหรอลูก มันข้ามไปไหนลูก มันใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเหรอลูก ราคาลูก
โอ้อะไรเนี่ย
เออหนึ่ง
มันเป็นจุดใกล้มากเลยนะเนี่ย
อ๋อมันเป็นจุดชมวิวกังหันลมที่ใกล้กังหันลมที่สุดนี้หรือเปล่า
อืมอืมเอาเป็นแมน คิดในแง่ดีอะเนาะ อ๋อ
สู้ชีวิตมาก
ลูกมึงได้ซื้อไปรถคันไหน
บอก
เออเดี๋ยวกูไปหาซื้อ
เลี้ยวขวา
น้องคิดมากอันนี้น้องยังวะมันออกเมื่อน
มือใด
บอกมันจ้ะ
น้องบังไฟ
ดูจริงน้อง
อะไรเนี่ย
ปล่อยผู้ได้เลย
ไม่ต้องถามเลย
จะทำหน้าก่อนโอ้มันได้เล่นเดียว
ไม่เห็นเลยมีกูไม่เห็น
ออฟรอบหน้าไม่มาแล้วนะทางเนี้ยออฟ ไม่มาแล้วนะออฟมันขี่ได้คันเดียวเห็นไหมเนี่ย
มันข้างๆก็ผ่านสาขาไม่ถือว่าอันไหนเหมือนกันไหม
กูว่าเห็นวะ
ก็ไม่เห็นหรอกครับเราเห็นเป็นหัวไม่เห็น
ไม่เอาอีกแล้ว เราไม่ทะเลาะกันได้ไหม
จะมาไก่ข่อยเดี๋ยวก่อนมือไม่ฮัดขับรถ โอ้โอ้เสียวตกปึ้ง
อุ้ย
กูบอลุกหรอ ไม่เอา
ขอบคุณครับ
เราได้อัดทุกอย่างไปหมดละ
อากาศดีอ่ะ
เออ มึงว่าอาร์ตไหม เอาขอภาพนิ่งนิดนึง พีฟ เอามาให้กูเช็คก่อน สบายจังเลย เออ สบายจังเลย แกล้งแห้งๆกว่านั้น ให้มันขึ้นไปไกลๆจักหน่อย <laughs> เร็วๆ จะภาพนิ่งแล้วนะรอบนี้ ปัดผมดีๆ อ่ะ เออเสยผม ภาพนิ่ง เออเงยหน้าขึ้น มีความสุขจังเลย เหมือนมีผู้ชายมารอรับ เดินเดินมาใกล้ๆก่อนค่อยแบกย่า คนแล้ว acting
สตาร์ทแล้ว
ดูไม่ธรรมชาติเลยอ่ะ ไปเขียนงัว โอ๊ยโอ๊ยดึงเด้ออืมก็เลิศแต่ ไป เขียนงัว ว้าอุ้ยไม่ใช่ โอ้โห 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 อุ้ยแห้งดีตอนที่พักแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อะไรคะคุณทิพย์อุ้ยคุณทิพย์อยู่ที่ไหนคะหันหน้ามาค่ะ เดอะ มึงพายรู้จักชื่อที่พักไหมมึงคะ The Pie House and Glamping นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างหลังนะคะ เป็นภูเขาจริงนะคะ ไม่ใช่ภาพวาด อันนี้ อะไรคะ กินเหรอคะ ไม่ค่ะ อันนี้ของคนอื่นค่ะ เดี๋ยวจะพาชมที่พักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของอาคารที่พักนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำ ตึงขอให้พรุ่งนี้มีหมอกนะคะ พี่วา พี่วาโผล่หน้ามาดูหน่อย พี่วา อ่าพี่วาเล่นน้ำอันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะคะ ของอาคารที่เรา
ไหนพี่วาอยู่ไหน
เลือกที่จะให้เป็นที่พักสำหรับเราในคืนนี้นะคะ
ไหนพี่วา
ส่วนเราอยู่ชั้นชั้นไหนคะพี่ ไม่รู้ อ้าวชั้นสองสิยะ ทางลงชันมากค่ะ ลงอยู่ข้าง ที่ที่ลงเราลงตรงตรงไหนนะ ลงตรงซอยข้างจุดชมวิวเขาค้อเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ที่พักของที่อื่น แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะชมอาทิตย์อัสดงนะคะ เพราะว่าทางทิศนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกพอดี อันนี้อะไรคะไข่อึงลึง ป๊าดเบิงพร้อมมิลี อะไรนะคะ พี่วาว่าอะไรนะคะ อาบน้ำอยู่เหรอคะ อ๋อ อ๋อ พี่วาอาบน้ำอยู่ อุ้ย ในวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ เบอร์รี่เจ็บคอค่ะ หมอเทวดาเหรอคะ เป็นมาได้สองวันค่ะ เดี๋ยวทายาก่อนค่ะ ทายาก่อน เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่มีพายุผ่าน จะมีเพียงฉันและเธอตราบนานเท่านั้น
อืม มานี่ พอแล้วเป็นภาพวิ่ง มันจะสลับกันมั้งจ้ะ เห็นวิวนะคุณเน้นเห็นวิวนะ มึงแพนไปวิวด้วย เอออย่างเงี้ยแหละแพนไปวิวข้างๆเออสลับ อืม อืม งดงาม เหนื่อยแล้วเนี่ยเนี่ย ช้างช้างช้าง น้องเคย ช้างมันกล่องเห็นปุ๊บ เรียกว่า เรียกว่า มีหู หาง โอ้ย
อยากกลับมาอยู่พิษโลกจังเลย
จริงๆอีหาดวอนภานะน่าพักมากเลยนะ
เออเห็นไหมเราอยากไปอนาอนันต์ ปัทยาปัทใจ
เอาจริงๆพูดจริง
เออ เห็นไหมเราไปกับออฟได้ เราไปกับออฟได้
อะไรเดียว
เมาแล้ว
เหมือนกับไอ้ช่วง
อืม
ช่วง อย่างช่วงหน้าทุเรียน
เออ
ตอนนี้ช่วงตอนนี้คือมันติดตรงช่วงหน้าทุเรียนมันไม่ตรงกับเขาคิชฌกูฏ
อืมอืม
ปีนึงมันตรงกันมันก็เลยไปเที่ยวกันได้แต่พอไม่ตรงอย่างเงี้ยถ้าจะไปทุเรียนก็ไปได้แต่ต้องน่าจะเดือนเว้นเดือน
อืม เออ อืม เออ เออเออ
ทุกเดือนก็ไม่ไหวอะ
ไม่ได้อะทำไมกล้องมึงเป็นอย่างนี้ทิพย์
มึงอะโดนโบเตาอะโบตัว
กูรับไม่ได้จริงๆ iPhone สิบสี่ Pro Max สองร้อยห้าสิบหกกิกสีดำกูรับไม่ได้
กลับเถิดจอมขวัญ เดี๋ยวคนนั้นเขาจะคอย